ติดยังวะ ออกมาทำงานเหมือนออกมาลบอะยอดก็พุ่งเป็นหมื่นทุกวัน ตรวจที่ไหนก็ไม่ได้ เขาไม่รับตรวจ ติดไปไม่มีเตียงหายใจร้อนๆแล้วเนี่ย อะไรอะ อ๋อ ที่ตรวจเองอะเหรอ รอ ที่ตรวจเองเหรอ
ใช่แล้วค่ะ มันคือที่ตรวจโควิดด้วยตัวเองแล้วก็รู้ผลเองเลย
ทำเป็นเล่น
เท่ว่ะเอาไม่เล่นเด้อมา
ไอที่เขากำลังเป็นข่าวอยู่ว่าให้ตรวจกันเองได้แล้วใช่ไหม
ใช่ค่ะ คือมันแล้วมันก็มีไม่กี่ตัวด้วยที่อย.ประเทศไทยเรายอมรับ
อันนี้ยอมรับไหม
ยอม
ยอม
<laughs>
ยอมดิ ไม่ยอมเขาจะออกมาขายได้ไงใช่ไหม
ใช่
งั้นเราต้องทำไงอะ
พี่จูนก็ต้องเป็นคนทำ
ทำไมต้องเป็นฉันนะ
เพราะว่าในบรรดาเรา5คนเนี้ยค่ะ พี่จูนคือคนเดียวที่ยังไม่เคยตรวจโควิด ยังไม่เคยทั้งโดนแหย่จมูกโดนแหย่คอ
ก็เราไม่ได้อยู่ในพื้นที่เสี่ยงหรืออะไรเสี่ยงเลยไม่ใช่เหรอ
เราเสี่ยงตลอด
แล้วคุณรอดได้ไงวะ
มีพี่จูนรอดอยู่คนเดียวจริงๆ คือเนยอ่ะโดนไปรอบหนึ่ง ตรวจทั้งเลือด ตรวจทั้งจมูก ตรวจทั้งปาก เพกนี่คือ2รอบ พี่แก๊ปพี่แบมก็คือ2รอบ มียูคนเดียวที่ก็คือแบบว่ารอดปลอดภัยมาถึงทุกวันเนี้ย
แล้วเขาไปไหนกันมาเขาถึงต้องไปตรวจ
<laughs>
ทำอะไรคือพี่นะ คือบ้านมาออฟฟิศ แล้วก็ออฟฟิศไปบ้าน อาทิตย์หนึ่งแวะเข้าปั๊มน้ำมันครั้งหนึ่ง เติมน้ำมัน แล้วก็กลับบ้าน มีแค่นี้แหละ
เหมือนกันแต่ว่า
แต่ว่ามันออกมาทำงานมันก็เสี่ยงยังไงต่อ
เยอะแหละ
ขั้นแรก
ขั้นแรกก็คือเราต้องล้างมือให้สะอาดก่อนตรวจ
งั้นไปล้างมือกันไปค่ะไปล้างมือกัน
1 hour later.
กลับมาแล้วค่ะ ล้างมือด้วยสบู่คิเลอิคิเลอิที่มันสามารถฆ่าเชื้อได้ 99.9999% นะคะ เราเคยทำรีวิวไว้แล้ว
ทุกคนสามารถตามไปดูคลิปย้อนหลังของเราได้นะคะพร้อมไหม
พร้อมค่ะ แล้วยังไงต่อคะคุณหมอ
คุณหมอไม่รู้เลยค่ะ จริงๆแล้วการที่เราตรวจอะไรแบบเนี้ย คือที่ฟังมาเขาบอกให้เราอยู่คนเดียวใช่ไหม แต่ว่าคุณมั่นใจไหมว่าคุณไม่ติดอ่ะ เราจะได้นั่งอยู่ด้วย
มั่นใจดิ
โอเค พี่จูนอ่านมาแล้วใช่ไหมว่ามันต้องทำยังไงบ้าง
ดูรีวิวมาพอสมควร เพราะคิดว่ามันมีผลมาก แล้วถ้าเกิดตรวจกันเองได้ทุกบ้าน คาดว่ายอดผู้ติดเชื้อน่าจะพุ่งเป็นหลักแสนต่อวันนะคะ
ใช่เพราะปกติตอนเนี้ยที่เราถ่ายอยู่ตอนเนี้ย
เพราะตอนนี้กำลังปกปิดข้อมูลหรือเปล่า
<laughs> มันอาจจะไม่ได้ปกปิดแต่ว่าบอกไม่หมด
เราต้องทำความสะอาดโต๊ะเราด้วย ด้วยสเปรย์แอลกอฮอล์น้องเนยฉีดดิติดโต๊ะฉีดโต๊ะ แล้วก็เอาทิชชู่เช็ดให้พี่ด้วย เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่าหนึ่งชุดตรวจมันมีอะไรบ้างนะคะ เราได้มาเป็นแบบนี้เลย ไม่รู้ว่า <laughs> เพียกไปซื้อจากไหนมา ชิ้นแรกก่อนมันจะเป็นไม้สเมิร์ฟ
ไม่ <laughs> ไม่สวอปค่ะ
ไม้ swab นะคะมันจะมีด้านหนึ่งบ้านมันเป็นสำลี
ไม่สวอป
อีกด้านหนึ่งเป็นด้านจับนะคะ เวลาแกะให้แกะจากด้านตูด แล้วก็อันนี้คือที่ตรวจนะคะ ที่เขาบอกคล้ายๆที่ตรวจครรภ์ของผู้หญิงอะแล้วก็ตัวน้ำยาอยู่นี่นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม แล้วกูจะสวนมือทำไมวะ โอ๊ยทำไมมันยากจัง น้ำยาที่พอเราสวนเสร็จอะเราต้องมาหมุน
ส่งเหมือนแย่ไว้
และนี้ก็คือจุกที่ใส่อันนี้แล้วก็เพื่อหยดลงตัวเทสนะคะ
โอ้ย
งั้นเดี๋ยวเราจะมาเริ่มกันเลยโอเคงั้นขออนุญาตถอดแมสนะคะ หน้าก็ยังสดเหมือนเดิมภาวะใส่แมสคือสวยที่สุดแล้ว นี่เรามาถึงขั้นตอนที่ยากที่สุดก่อนเลยใช่ไหมคะ
ตื่นเต้นอ่ะพี่จูนตอนน้องที่แบบน้องไปหาคุณหมออ่ะ
ที่จะได้รับความรู้สึกเหมือนที่ทุกๆคนไปทำมาแล้วนะคะ แต่อันนั้นคือคุณหมอทำโดยผู้เชี่ยวชาญ อันนี้คือกูทำเองแล้วกูผ่านมาได้ไงวะ
คือ
กี่ซีซั่นวะ
พี่จูนเก่งมากคือมันเหมือนว่าคนนึงรอดอ่ะคนอื่นจะรอดไปด้วยถ้าสมมติว่าน้องไม่รอดตั้งแต่ครั้งแรกอ่ะทุกคนก็คือไม่รอดเลยนะเพราะว่าหนูอ่ะคือตัวนำมาใช่ไหม
คือเป็น feel แบบว่าให้คนที่มีความเสี่ยงสูงที่สุด
มากที่สุดในนั้น
ไปตรวจติดไหมไม่ติดอ่ะคือดูผลจากน้อง ถ้าน้องไม่ติดกูก็รอดอะไรเงี้ย
ใช่
ของที่นี่เขาบอกให้แหย่แค่ประมาณ2 เซนนะ ก็คือแค่ดันเข้าไปจนถึงผนังโพรงจมูก
มาเดี๋ยวดันให้
ไม่เอาหนูดันเอง ไม่เอา
มันเข้าไม่ถึง
เชื่อหนู
มันต้องแหงนอย่างนี้แล้วมันต้องแทงข้างล่าง
หนูดูรีวิวไม่เอาหนูดูรีวิวมาแล้ว
มาเร็วเดี๋ยวแทงให้แกแทงมันจะกล้าๆกลัวๆไงมันจะไม่ถึง
ไม่เอาไม่เอา ถึงเชื่อใจหนูถอดแว่นละ
ต้องถอดแว่นด้วยเหรอตอนหนูไป swab มันไม่ต้องถอดแว่นนะ
เหรอ
มันจะถึงหรือเปล่า มันต้องดันไปให้สุดนะ
ถึง
มันต้องแทงข้างล่างนะ ไม่ให้แทงข้างบน
แทงตาแล้วก็ไม่เอาไม่เอาไม่เอาพี่แก้ว
มาเดี๋ยวแทงให้
ตื่นเต้นแทนเลยอ่ะ
แล้วไงนะหมุนข้างละ10 ที
เข้าไปอีกยังไม่เข้าไปไม่เท่าไหร่เลย ยังเข้าไปไม่เท่าไหร่เลย
หมุน
เอาออกมา
ไปแล้ว เจ็บไหมเอาเร็วๆ
ต้องทำสองข้างด้วยอ่ะ
อยากจะรู้ว่า ยังเข้าไปไม่สุดเลยเมื่อกี้
เอ็นดูคุณจูน
มันเข้าไปนิดเดียวเอง
โอ้ยจะถึงปากแล้วเนี่ย
มันต้องเข้าไปข้างในอีก
ให้ยัง
มันต้องเกิดยาว
เอ้ยเอาเร็วๆใส่
ยังตั้งสติก่อน
โอ๊ยเสียง
เหี้ยเจ็บ แล้วก็แกะตัวน้ำยาออกมานะคะคุณผู้ชม
เปิด ใช่
แล้วก็
ใส่ใช่ไหม ใส่เข้าไป
ใส่ลงไป แล้วก็คนๆเขาบอกให้บีบบีบ10
แล้วก็
วิ
10 วิเองเหรอคนอ๋อเราทิ้งค้างเอาไว้ปะ
ทิ้งใส่ในตัวเทส 15-20 นาที
อ๋อ โอเค ร้องไห้เหรอ
เอาอะไรมาไม่ลึก เอาอะไรมาไม่ลึกก่อน ได้แล้วนะคะ
ถ้าขึ้น2 ขีดมาทุกคนในนี้ก็คือต้องไปตรวจอีกรอบนึงอะ
ทุกคนเตรียมดีใจได้เลย
เจอหรอยจูนยังงั้นไม่สุด
โอ้โห เอาอะไรมาไม่สุด จะถึงปากอยู่แล้วเมื่อกี้
เพราะว่า
โกรธมาก หยดนะคะ 3-4 หยด กี่หยดแล้ววะ
พี่จูนมันเกินเยอะแล้ว
อุ๊ยเนี่ยมันแถบมันวิ่งเว้ย
ก็แสดงว่าเราทำถูกวิธีใช่ปะ
ใช่ ถ้ามันไม่ขึ้นหรือไม่วิ่งหรือวิ่งไปแล้ว ตัว C ไม่ขึ้นแสดงว่า
เราทำผิดวิธี
ทำผิดวิธี รอนะคะ 15-20 นาที
แต่ถ้าสมมติขึ้นตัวทีอะคะ
ก็ติดไงคะ ของั้น
เตรียมจะได้ยินเสียง
เข้าลึกนะ ทุกคนว่าไม่ลึกหรอ
ไม่รู้อะ
ใครเขาจะแหย่กันให้สุดถึงตรงนี้ ตาย เขาให้เอาเวลาที่แน่นอนนะ 15 ก็คือ 15 20 ก็คือ 20 ถ้าเลยจากนี้ก็คือเชื่อถือไม่ได้ เขาให้ดูในเวลาณตอนนั้นเลย ก็คือนั่งเฝ้า เดี๋ยวครบ15 นาทีแล้วเราจะมาบอกอีกทีนะคะ ระหว่างรอผลนะคะ
ขออนุญาตอ่านคุย
ยังไงน้องเนย
จริงๆแล้วที่น้องเนยไปตรวจอะค่ะมันเรียกว่า RT PCR มันคือการ swab แบบที่พี่จูนทำนั่นแหละแต่ว่าอันเนี้ยมันคือการเก็บตัวอย่างเชื้อจากหลังโพรงจมูกแล้วก็ในลำคอ ซึ่งในลำคอคือแบบแสบคอมากพี่จูนแสบแบบว่ามันรู้สึกมันเหมือนแบบอยากจะอ้วกขึ้นมาแล้วผลตรวจของที่เราเก็บทั้งสองอย่างเนี้ยมันจะใช้เวลาประมาณ 2-3 วัน เพราะว่ามันผ่านห้องปฏิบัติการหรือว่าห้องแลบอะไรเงี้ย ซึ่งถือว่าณปัจจุบันตอนเนี้ย test อันเนี้ยคือน่าเชื่อถือที่สุดแล้ว แล้วก็มีตัวนี้ที่พี่จูนทำไปก็น่าเชื่อถือไหมก็อาจจะน่าเชื่อถือแต่ว่าอาจจะไม่ได้เท่ากับตัวที่เราเข้าห้องแลบแล้วก็อีกตัวหนึ่งก็คือการเจาะเลือดพี่จูนอย่างนี้ <laughs> และอย่างหนึ่งมันก็คือการเจาะเลือด
มันเหมือนมันแบบมันเหมือนตัวมันร้อนๆอะหรือว่ามันเป็นเพราะแบบเราใส่แมสทั้งวันอะ
มันเหมือน เรา อีกอันหนึ่งก็คือการเจาะเลือดแต่ว่าการเจาะเลือดเหมือนว่ายังแบบว่าไม่ได้ชัวร์กับผล 100% ขนาดนั้นว่ามันแม่นยำซึ่งเราก็ได้เจาะเลือดไปแล้วใช่ก็ถือว่าการที่เราไปหาคุณหมอเนี่ยการผลตรวจมาจากห้องแลบอย่างเงี้ยมันถือว่าเป็นการน่าเชื่อถือที่สุดแล้วก็คือการแม่นยำที่สุดณปัจจุบันตอนนี้
แต่ใดๆก็คือเมื่อตรวจอันนี้เสร็จแล้วยังไงก็ต้องไปตรวจในห้องแลบ
ใช่ถ้าสมมติถ้าให้มันชัวร์
เพื่อให้ได้เอาจริงๆก็เหมือนให้ได้ผลแลบที่แบบชัวร์
ชัดเจนใช่
100% อะว่าแบบเป็นแล้วรวมถึงต้องสังเกตอาการตัวเองด้วยว่ามีอาการที่แบบมันเสี่ยงไหมคือเอาจริงแค่ออกจากบ้านอะทุกอย่างมันก็คือแบบก็เสี่ยงเสี่ยงไปหมดแล้วแต่จะให้พวกเราหยุดงานมันก็ไม่ได้พอมัน
ใช่ มันให้ดูอะไร
work from home ไม่ได้เราก็จะต้องอย่างเงี้ยทุกวันมาทำงานทุกวันเสี่ยงทุกวันอย่างเงี้ย
อืม
มันทำอะไรไม่ได้
เอาไหมให้หยุดงาน
มันหยุดไม่ได้ไง
ไม่ให้หยุดเลยปิดร้านเลยแล้วก็จ่ายเงินแค่ครึ่งเดียว
ก็ได้ดิ
งั้นก็ทำงานแค่ครึ่งเดียวเองนะ
ไม่ต้องทำ
<laughs>
ให้ไม่ต้องทำด้วยให้อยู่บ้านเฉย
มันไม่ได้ จริงๆรัฐมันถ้าในเมื่อคุณอยากจะล็อกดาวน์มันก็ต้องล็อกดาวน์แล้ว คุณก็เยียวยามาทั้งผู้ประกอบการทั้งพนักงานทุกคนที่มีผลกระทบหมดไม่ใช่มาแบบ
นี่เขาเยียวยาเหมือนไม่เยียวยา
เยี่ยวหมามากกว่า
นี่ทุกคนเรามีเว็บไซต์หนึ่ง ที่บอกว่านี่คือเราจุดตรงกลางที่เราอยู่แล้วคือสีแดงก็คือคนที่รอความช่วยเหลืออยู่ซึ่งเรารู้สึกว่าเราคือไข่แดงจริงๆอ่ะพี่จูน
แล้วคือไข่แดง
ใช่แล้วคือ
ทุก season เราผ่านมาได้หมด
เรารู้สึกเหมือนว่าไข่แดงที่เรากำลังจะแตกด้วย
นี่เราต้องขอบคุณอะไรรู้ไหม เราต้องขอบคุณเจ้านายเรานะ เราต้องขอบคุณบริษัทเรานะเพราะเขาไม่ได้แบบ
นี่
ไม่ได้ลดเงินหรือไม่ได้หักเงินทุกอย่างยังทำงานปกติ
กำลังจะลดแล้ว ผมไม่มีตังค์แล้ว
ตัดทิ้งไปเลยนะคะ <laughs>
ตัดทิ้งอันนี้ได้เลยนะเอาไอ้คำชมข้างหน้าออกไปด้วย
เราก็ต้องสู้ เพราะว่ามันไม่มีจะกินแล้วค่ะ คุณผู้ชมค่ะ
เรารู้สึกว่าทุกคนได้รับผลกระทบเหมือนกันหมดเลยแต่ว่าเราทำอะไร มากกว่านี้มันไม่ได้แล้วเพราะว่าเขาให้เราได้เท่าเนี้ย
เขาให้ได้มากกว่านี้แหละ
แต่ว่าเขาไม่ให้ไงเข้าใจใช่ไหมคะ
เพราะเขาไม่ให้ไง
คือลองคิดดูนะประเทศอื่นๆนะที่เขาระบาดเหมือนเราระบาดหนักกว่าเราช่วงแรกๆกว่านี้คือตอนนี้เขาแทบจะกลับไปใช้ชีวิตได้เกือบ 100% แล้วอะหันกลับมาดูที่ประเทศที่เราอยู่ปัจจุบันตอนนี้สั่งล็อกดาวน์มาก็เหมือนไม่ได้ล็อกดาวน์ไม่มี
ล็อกดาวน์ยังไงให้ผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นหมื่น
ใช่ ใช่ไม่มันไม่รู้จะพูดอะไรมากไปกว่านี้แล้วอะ
ไอ้บ้ามัน ทุกคนไม่ได้อยากได้รับเงินเยียวยาจากคุณนะทุกคนอยากได้ให้คุณแก้ปัญหาตรงนั้นให้ได้อะเดี๋ยวรอยังไม่ครบเวลาแล้วเดี๋ยวจะมาบอกผลอีกทีแต่ตอนนี้ดูไม่มีปฏิกิริยาอะไรของตัวทีนะคะก็คิดว่าน่าจะไม่ติดแหละแล้วคุณรู้ไหมว่าชุดหนึ่งราคาเท่าไหร่
มัน <laughs> เอางี้ไหมคะ เอางี้ไหม 400
400หรือเปล่า
ประมาณ
ราคาแพงกว่าค่าแรงขั้นต่ำของคนไทยที่มีอยู่จริงๆด้วย
รู้เปล่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยชุดหนึ่งอ่ะ35 บาท
แล้วมาที่ไทยเท่าไหร่คะ
ที่ไทยมาก็400ไง
คุณค่าแรงขั้นต่ำยังไม่ได้เลยยังซื้อเครื่องตรวจไม่ได้เลย
พูดไม่ไหว
สงสารหมอคุณสงสารพยาบาลบ้างเถอะอย่าเอาแต่ตัวเองเลยจริงๆ
คนที่ไม่ใช่หมอหยุดพูดได้แล้ว เข้าใจไหม
มึงก็ไม่ใช่หมอ
กูเงียบเลย
มึงก็ไม่ใช่หมอ
เย
เออ้
ครบเวลาแล้วค่ะทุกคน
รอดนะจ๊ะ
ก็คือรอดนะคะอยู่ใน control ไม่มี2ขีดนะคะถ้าขึ้น2ขีดแปลว่า
ไม่รอด <laughs> ไม่ใช่
ท้องไม่ใช่ แต่ระวังนะเห็นมันมีข่าวอยู่นะว่าเอาที่ตรวจครรภ์ไปขายอ่ะ
อ๋อ นิสัยไม่ดีเลยอะค่ะ
จิต ใจคุณทำด้วยอะไรครับ
นิสัยไม่ดีเลย
หากินบนความทุกข์ยากลำบากของคนอื่นเนี่ยมันเป็นเวรเป็นกรรมนะ
เหมือนรัฐบาลชุดนี้เลยค่ะหากินบนความเป็นความตายของคนอื่น
อุ๊ย
นิสัยไม่ดีเลยนะคะเนี่ย
อุ๊ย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  ขออุ๊ยแบบพี่หนุ่มกรรชัยหน่อยเราชอบมากเดี๋ยว
อุ๊ย มันเหมือน
มึงเดี๋ยวเรารีวิวเครื่องตรวจโควิดไม่ใช่เหรอวะ ขอโทษทุกคนขอโทษมันเชื่อมโยงกันเอางี้ดีกว่ามันเชื่อมโยงกัน
มันเบรกไม่ได้มันเบรกไม่ได้ อ่ะ อ่าใช่ใช่มัน
แต่ไม่เป็นโควิดก็โอเคเราต้องรอดทุก episode จริงๆ panic มากอยากจะตรวจแม่งทุกวันเลยนะแต่มันแพงซะเหลือเกินเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะ อ่ะ
เข้าใจเข้าใจ
ไม่ติดโควิดค่ะ
เข้าใจอารมณ์ใช่ไหมเอา
มันแบบ
ง่ายๆเลยคือไม่อยากใส่แมสแล้วอ่ะอยากออกไปเที่ยวแล้วอ่ะอยากไป
อย่าหาว่าเราไม่ปรับตัวนะเราปรับตัวกันมาก
นั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนแล้ว
อยากกินหมูกระทะ
เราปรับตัวกันมาก
อยากไปนั่งกินหมูกระทะกับเพื่อนแล้ว
อยากกินหมูกระทะ อยากกินหมูกระทะ
โอเคค่ะทุกคนสำหรับการรีวิววันนี้ก็จบสิ้นเป็นที่เรียบร้อยก็รวมๆขยะตอนนี้นับว่าหนึ่งเลยนะขยะติดเชื้อคืออุปกรณ์การ
จบไปแล้ว
test โควิดเองที่บ้านเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรนะ
atigen test
อ๋อนี่
เออ
ใดๆก็คือทุกอย่างอะค่ะที่เป็นการตรวจหาเชื้อไม่ว่าจะอะไรก็ตามนะที่เป็นตรวจหาเชื้อที่จะมีสารคัดหลั่งไม่น้ำลายน้ำมู
ให้ใส่ถุง
มันคือขยะติดเชื้อใส่ถุงและเขียนให้คนเก็บขยะเขารู้หน่อยเขาจะได้เลี่ยง
ใช่ เขียนเขียน ก็เขียนด้วยปากกาที่มันลบไม่ออกเนาะ
เป็นจะได้ปลอดภัยกับตัวเขา
ใช่
รวมถึงกระทั่งแมสที่เราใส่ทุกวันด้วยเหมือนกันนะต่อให้จะติดต่อให้เราจะเป็นหรือไม่เป็นก็ตามอ่ะ เราไม่รู้หรอก
ให้เราใช่ใช่เหมือนว่าเราก็ทิ้ง
ลงเป็นขยะฆ่าเชื้อไปค่ะ
ขยะแล้วก็ บอกเขาหน่อยเลยประเทศไทยเรามีโควิดให้เลือกทุกสายพันธุ์เลยนะคะแต่ว่าวัคซีนมีแค่ไม่กี่ตัวแล้วก็ไม่เลือกไม่ได้ด้วยรัฐบาลเลือกให้ อีกแล้วอีกแล้วเหรอ
พอพูดถึงเรื่องวัคซีนเราเลยอยากจะฝากนิดนึงคือบริษัทเรานะคะไอสตรีมและว่างจัด Channel นะคะ
กำลังจะได้ไปฉีดวัคซีน
กำลังจะได้ไปฉีดวัคซีนที่
ใช่ ที่มาจาก
เราเสียเงินซื้อเองไม่ได้ฟรีและไม่ได้ไปต่อคิวแบบที่ประกันสังคมจะต้องใช้เป็นตัวซีโนฟาร์ม
ที่เรา ที่เรา ที่เราแบบว่าลงทะเบียนเองกรอกเองไปพูดคุยเอง
มีปัญหาเองแก้เอง
แก้เองทุกอย่างเราทำเองหมดเลย
และเดี๋ยวเราจะมาเล่าให้ฟังเราจะมารีวิวให้ฟังตั้งแต่เริ่มจองคิวมีปัญหาวันนี้เราจะรีวิวให้ละเอียดเลยนะเราไม่ได้วิจารณ์การทำงานนะแต่เราจะให้เห็นจริงๆเลยอ่ะโดยทุกอย่างไม่ได้มีการเซตหรืออวยยศอวยใดอะไรแต่นานาแล้วเราไม่ได้ฉีดกันแค่ในออฟฟิศ5คน
เราฉีดกันทั้งหมดเลย
ทางร้านค่ะทั้งหมด15 คนพนักงานข้างนอกด้วยโดย
15 คน นี่แหละ
บริษัทเอาให้
บริษัทออกให้
ต้องขอบคุณเจ้านายมากๆเลยนะคะ ขอบพระคุณอย่างสูงค่ะ
ใช่ค่ะ
วัคซีนนี้แม่ให้มา
แม่แบม
แม่แบมค่ะ
แม่แบมค่ะ
ขอบคุณ
แม่แบมกับพ่อแก๊ปเนาะ
ฝากติดตามด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวเราจะอัปเดตคลิปให้ดูนะ
ค่ะ แล้วก็
รับรองว่าม่วน
สนุกมากทุกคนคะใครที่ดูคลิปนี้อยู่นะไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ที่มีร้านขายของไม่ว่าจะเป็นหน้าร้านออนไลน์หรือว่าอะไรสามารถเข้ามาเม้นในใต้คลิปเราได้
มาเมมาฝากร้านได้ค่ะว่าเราจะเลือกมา10
ใช่
ล้านอันนี้เราอุดหนุนจริงๆแล้วเดี๋ยวเราจะถ่ายคลิ่ปให้ด้วยทำรีวิวให้ด้วยแล้วช่วยคุณขายด้วยอะไรช่วยได้ก็ช่วยกันไปก่อนตอนนี้ถ้าทำอะไรกันได้ก็ทำไปก่อนไม่ต้องรอรัฐบาล
ใช่ใช เพราะรัฐบาลไม่ทำงานค่ะ
ไม่ทำอะไรเลยหาแต่เรื่องแถ ไปแล้วค่ะสวัสดีค่ะ
บ๊ายบาย
แยก